สวัสดีค่ะ สวัสดีพวกเองทุกคนเลยนะจ๊ะ สวัสดีใครที่อยู่บ้านในนะจ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเจอปัญหาไฟตก เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชาก แล้วอุปกรณ์ไฟฟ้าตายห่าสะเด็ดเรียบ ถูกต้องไหม เพราะว่าไฟตกเนี่ยทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าของพวกเองเนี่ยมีปัญหาใช่ไหมล่ะ ก็ต้องมาใช้เครื่องกันไฟตก เครื่องแก้ไฟตก เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ V-Guard Dr. Green นะ เพราะว่ารุ่นเนี้ยมันรองรับไฟตกได้ต่ำสุด 90 โวลต์ รองรับไฟเกิน 300 โวลต์ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติ จ่ายไฟได้สูงสุด 22 แอมป์นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะถนอมนะ แล้วก็ยืดอายุให้อุปกรณ์ไฟฟ้าของพวกเองได้นะ อีเนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้ดีมากๆเลยแหละ แนะนำว่าเองต้องมีนะ หรือว่าบ้านฝั่งกันนู้นหรือว่าบ้านข้างๆเนี่ยเองต้องมีนะ เป็นเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตก Dr. Green ทำงานเร็วนะ มีประสบการณ์มากกว่า 30 ปีนะพวกเอง และที่สำคัญนะ ตัวนี้ถ้าในกรณีที่ไฟมันเกินใช่ไหมหรือว่าไฟมันสูงเนี่ยมันก็จะขึ้น HI หรือว่า High มันก็จะขึ้นเตือนให้ หรือว่าถ้าไฟมันต่ำก็ LO หรือว่า Low ให้พวกเองเนี่ยได้เห็นนะ สามารถที่จะยืดอายุไฟฟ้าให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้น อุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ตัดแม้ไฟตก แอร์ทำงานได้แบบต่อเนื่องอะ่ะ และที่สำคัญนะพวกเองนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่รวนทำงานได้ปกติ เสถียรดีมากๆ ฉันขอบอกเลยว่าดี ถ้าใช้กับแอร์เนี่ย แอร์ก็จะเย็นฉ่ำต่อเนื่องนะพวกเองก็จะสบายนอนหลับเนี่ยเย็นๆเลยนะ และนี่ก็คือเป็นในเรื่องตัวอย่างการใช้งานจริงจากลูกค้าใช่ไหมที่เอามาใช้นะมารีวิวให้เนี่ยพวกเองอยากจะมารีวิวนะแบบอีนี่เนี่ยนะก็สามารถที่จะส่งมานะคะ ให้เราเนี่ยได้เอามารีวิวให้ก็ได้นะ และที่สำคัญนะ สินค้ารับประกัน 1 ปีนะทุกคนนะ และในเรื่องการติดตั้ง ถามกันมาเยอะมากติดตั้งยังไงต่อยากไหมมีแผนภาพการเชื่อมต่อค่ะอินนี่นะทุกคนนะอินนี่เลยคือแผนภาพการเชื่อมต่อที่สำคัญต้องบอกก่อนมีเบรกเกอร์2ตัวทั้งบายพาสแล้วก็ stabilizer อยู่ในตัวของอีนี่เลยถือว่าดี ที่สำคัญนะในเรื่องการแพ็คเนี่ย แพ็คดี กล่องแข็งแรงนะแล้วก็ที่สำคัญนะโฟมหนากันกระแทกได้มีวัสดุกันชื้นมีใบรับประกันให้ด้วยนะถือว่าดีมากขนาดรวมกล่องเนี่ยอยู่ที่39คูณ32คูณ20น้ำหนัก 5K นะ 19.5 กิโลหนักมากหม้อแปลงขดลวดเต็มระบายความร้อนธรรมชาติบอกเลยนะอินเดียแท้มีมาตรฐานรองรับจ้ามีมาตรฐานนะพวกเองดู ISO นะจ๊ะ ไม่ธรรมดา บอกไว้ก่อน คือเป็นของที่ดี แนะนำว่าต้องใช้กัน และที่สำคัญถ้าพวกเองจะสั่งอินนี่ก็คือเครื่องกันไฟตกเนี่ย สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0926382229 หรือว่าจะโทร 0926382366 นะ หรือจะแอดไลน์ ID ไลน์ @drgreen พวกเองต้องแอดเข้ามา เดี๋ยวนี้ตอนนี้เวลานี้เท่านั้น